หา อ่าหก อือฮึอ๋อมันต้องหกไปแล้วกันนะเอ้ยเจ็ดไปกันนะเจ็ดเจ็ด อาจจะไม่ใหญ่มากเลยก็ก็ ค่อนข้างจะต้องอาจต้องเล็กไปนิดหน่อยเพราะว่าเปลืองไม้นิดหน่อยครับเราไม่มี เวลามาสร้างอันที่มันอลังการเท่าไหร่ กาวไหม เออชิบอืม ประมาณนี้นะ โอ้ยต่างที่พวกมือเองมันมันดับไม่ได้ได้ไงฮะนิดเดียวเอง โอ้ เช้าแล้วโอ้โหทำจนรุ่งสางจริงเลยอะโอ้โหรุ่งสางเลยเรา อือฮึโอ้ย เกินจะได้ เออ ช่างมันนะบล็อกหนึ่งบล็อกไม่เป็นไร เออบล็อกหนึ่งบล็อกคงไม่เป็นไรอีกรอบหนึ่ง เอออย่างนั้นก็ได้บล็อกคืน ต่อไปก็คาบอันนี้นะบล็อกก็จะเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะ เปลี่ยนสีนิดหน่อยนะ เออคือคือมามันยังเลย กองหนึ่งนี่มาอะไรกัน ไม่ได้กองเดียวอะ เยอะเลย คุ้มจริงที่หยิบมาครับเนี่ยคุ้มจริงถึงแม้จะสีที่เหมือนกันก็เถอะ วันนี้ผมว่าผมครั้งวันนี้ผมว่าผมทำด้านเดียวก็พอนะ เพราะว่าถ้าทำหลายด้านเกินมันจะนานนานเอาเรื่องเลยนะ ถึงแม้จะเห็นมันจะง่ายง่ายแต่ความจริงงานงานนะโคตรนานเลย นะขุดเนี่ยเดี๋ยวตัดแต่งหน่อย แต่ซอมบี้มันน่าอยู่นะซอมบี้จะได้อยู่ได้เกิดได้ เดี๋ยวซอมบี้ไม่เกิดนะครับเดี๋ยวเขาไม่เกิดกัน มันจะเกิดแบบ เยอะขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าขนาดมันยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งเกิดเยอะ แต่ก็ลุ้นเอาด้วยมันจะตกน้ำหรือเปล่า อืม ผมจะทำ ผิดแปลกนิดหน่อยนะเพราะผมคิดว่าผมทำผิดแล้วแหละความจริงมันต้องยาวถึงตรงเนี้ย ตรงนี้นะแต่ผมไม่รู้ทำยังไงให้ผมไปตรงนั้น อืม เออนะฮะ อาจจะต้องได้แก้ใหม่สักนิดหน่อยนะเพราะว่าเราทำผิดผิดนิดหน่อยนะครับ ผิดหลักสูตรว่ะมันมันคือมันผิดหลักสูตรนิดหน่อยนะ หลักสูตรที่ผมเคยทำไม่ใช่อย่างนี้ฮะ เออเอาไว้แค่แก่แล้วกันนะแล้วเรามาดู การทดลองหมายเลขสี่ของเรากันเนี่ยนะหมายเลขหนึ่งของเรานะ มันจะได้ผลหรือเปล่าหรือว่าจะเกินคาด อ่าอย่างนั้นผมว่าไม่ตายโอ้โห ตกซะได้อ่ะ แต่ก็จะได้อยู่นะ พอมันเดินตรงนี้มันก็จะตกแปะ แต่ต้องหาอะไรที่มัน อืม มันต้องเดินลงล่างอะดิ ขนาดนี้ลงมันตกลงมามันก็ เจ็บเอาเรื่องนะ ผมตีไม่กี่ทีจะตายแล้วแหละ ก็จะได้แหละมั้งเพราะว่าไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้น ก็ ทำงี้ไปนะ อ่า ทำไว้ก่อนนะครับ ผมว่ามันจะเกิดเอานะ มันเกิดนี่ มีโอกาสหล่นลงพื้น เดี๋ยวก็ได้มาดูกันว่ามันจะตายไม่ตายก็ลองเดี๋ยวค่อยดูกันนะ มาปิดหนึ่งกันนะ อ่านี่ก็ ต้องวางสลับนะ เพราะว่าเดี๋ยวว่ามันเกิดมามันเห็นผมมันก็ระเบิดตู้มแน่ เพราะ creeper มันระเบิดใส่เราตายเนี่ย ใช่เราต้องวางนี่นะ ไม่ได้มันมันไม่หันมันไม่อยากจะมองเธออยู่นะจ๊ะ ไม่รู้เธออยู่ตรงไหน อ่า โอเค ได้ตีตีมนะ ซึ่งผมว่าผมต้องขอจบคลิปกันนะ ซึ่งใช้เวลานานไปหน่อยก็อาจจะสั้นนิดหน่อยนะ ซึ่งผมไม่มีเวลาเท่าไหร่กันนะ เอาไว้คลิปหน้านะ ซึ่งผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามละเอาไว้คลิปหน้านะ ซึ่งผมก็ขอไปก่อนนะครับ ถ้าผมพูดอะไรที่ มันไม่ ชัดหรือว่ามันยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับนะ เสียงผมอาจจะล่นๆหน่อย ก็ไว้ก็ขอโทษนะ ก็เอาไว้คลิปหน้ากันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ติดตามเราไว้คลิปหน้าก่อน ก็เถอะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เอาไว้ข้างหน้าผมจะสร้างให้มันครบทุกอันเลยแล้วกันนะ ไปแล้ว